กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับ จะพาไปซื้อฟรีสปินเพียง 100 บาทนะครับ กับเกมสวีทโบนันซ่านะครับ หรือแคนดี้นั่นเองครับไปกันเลยครับ 10 ฟรีสปินเพียง 100 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ซื้อได้แล้วนะครับ กล้วยหอมครับ กล้วยหอมครับ รอบแรกโอ้โหไปแล้วคูณ10มาแล้วคูณ10มาแล้วครับ องุ่นครับ องุ่นครับไปครับลูกอม โอ้โห17 บาทก็172นะครับ รอบแรก เป็นเกมที่ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆครับ เด็กผู้ใหญ่คนแก่ก็ยังเล่นได้นะครับ ไปครับไปกันต่อครับ คือได้กันง่ายๆครับ เล่นได้ทุกที่ครับทุกเวลา ง่ายนิดเดียวครับ โอ้โหไปเนี่ยครับ159นะครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อนะครับ มาโอ้โหคูณ50ครับโอ้โหไม่มี เสียดายเอ้ยคูณ100เฮ้ยคูณ100เฮ้ยคูณ100ลงมาว่ะ โอ้โหยัดแค่ คูณ100ไอ้ที่ลงมาได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้คูณ50โอ้โหคุ้มสุดๆคุ้มสุดๆ 3,500นะครับ ซื้อสปินเพียง100 บาทแต่ได้กลับมาตอนนี้คือ 3,500นะครับทุกคน โอ้โหมาดูคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ คือที่สุดในที่สุดแล้วครับ โอ้โห มาว่ะ ที่สุดในรุ่นแล้วครับแม่ โอ้โหต่อครับยังมีโอกาสยังมีเวลาครับ ยังเหลืออีกนะครับไปครับไปครับโอ้คูณ8ไม่มีเลย คูณลงมาโอ้โหไม่มีครับ เอ้ยคูณ50มาอีกแล้วครับคูณ50มาอีกแล้วนะครับ โอ้อะไรกันวะเนี่ย โอ้ คูณ50เท่าไหร่ครับ17คูณ50โอ้โหได้มาอีก862นะครับ นี่อย่าลืมนะครับเราซื้อสปินไปแค่100 บาทนะครับได้กลับมาไม่รู้กี่สิบเท่านะครับ โอ้เป็น100 เท่าแล้วนะครับเนี่ยได้โอ้ย